สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พามาชมไม้ประดับ ทั้งสวยและมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆออกดอกดอกเดียวก็เลย <laughs> ถ่ายให้ดูซะหน่อย ออกดอกตอนเช้าสายบ่ายก็หุบละก็เลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ ดูซะหน่อยนะคะ นี่ก็คือต้น ปีก <laughs> ขอโทษ ปีกแมลงสาบ หรือว่า ก้ามปูหลุดนะคะเพื่อนๆนี่เอามาใส่กระเช้าไว้นะคะยัง แตกขยายยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เอามาไม่กี่กิ่งเนาะมาชำไว้ นี่เมื่อเขาเป็นพุ่ม ชูช่อขึ้นมาก็จะสวยงามนะคะ นี่ ใบเขาสวยมากเลยตรงกลาง จะมี สีเทา ขนาบข้างสี เทาเนาะกำมะหยี่เลยเวลาถ้าโดนแดดเนี่ยเป็นกำมะหยี่เลยนะ ตรงกลางก็จะเป็นเขียวแบบ ยังไงเดียเขียวแบบ เขียวเขียวปนน้ำตาลบอกไม่ถูกนะคะ นี่ บางใบก็ เขาจะชอบแดดแบบว่าไม่จัดนะคะ แดดไม่จัดจนเกินแล้วก็อย่าอยู่ในร่มจนเกินอยู่ในร่มเกินก็ ไม่สวยนะคะจะไม่ออกม่วงเนาะจะกลายเป็นซีด อันนี้ก็จะมีสีม่วงปน อย่างนี้นะคะถ้าอยู่ในร่มก็จะไม่ค่อยม่วง นี่มาดูดอกมีอยู่ดอกเดียวน่ารักใช่ ยังออกดอกไม่ครบทุกช่อเนาะ นี่ดอกเขาจะเป็นกลีบสีชมพูแบบนี้นะคะ สามกลีบเนาะ น่ารักดี อะไร นี่ ก็เก็บมาเนาะ เขาเกิดอยู่ตาม ทั่วไปเนาะบางทีไปเจอก็เก็บมาปลูก นี่ขยายพันธุ์ง่ายค่ะเพื่อนๆจิ้มลงไปในกระถางก็ติดแล้ว ส่วนสรรพคุณนะคะเท่าที่ฟังมาสรรพคุณทางยาก็ เขาจะเป็นตระกูลเดียวกับ หญ้าไผ่น้ำนะคะที่ฟังมานะคะเพื่อนๆก็ เขาจะช่วยในเรื่อง แก้โรคไตเนาะ โรคไตสีม่วงๆเนาะ นี่ เห็นเขาต้มนะเขาบอกว่าคนที่เป็นเขาลงคลิปเนาะเขา เด็ดประมาณ1 กำมือ1 กำมือ ประมาณ7 ถึง 10 ยอดนะคะ ต้มดื่มนะคะ ต้มดื่มเขาก็บอกว่าเขาก็ บรรเทาเราก็ไม่เคยเป็นนะคะ ก็ ใครมีประสบการณ์ก็แชร์ได้นะคะ อันนี้ก็ นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ต้นไม้ประดับเราก็ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ สวยงามเป็นความ รู้เล็กๆน้อยๆว่าทั้งสวยและมีประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ส่วนข้อมูลลึกๆอื่นๆเพื่อนๆก็ศึกษาเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ส่วนปูก็ไม่เน้นมากนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้เก่งมากมาย เพียงแต่ปลูกประดับ ทราบชื่อว่าชื่ออะไร มีประโยชน์อะไรบ้าง เป็นบาง ข้อมูลนะคะ ก็ไม่ทราบรายละเอียดลึกๆว่าช่วยได้ มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ก็ เราก็ชอบปลูกเนาะ ก็นำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้ลมแรงตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ บอกเลย นู่น สุดๆ ดูแต่นี่ยังเบานะ เมื่อคืนฟังอย่างกับเสียงฝนตกไปด้วยไม่ใช่นะคะ เสียง พายุ มันเมฆตั้งเขาอยู่นะ แต่ว่าดู ฟัง โอ้อินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยรู้เรื่องร้องเพลง นะ ขาดขาดหายหาย ประมาณนี้ค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนตอนเย็นมาตอนเช้ายังไม่หยุดลมเลยนะคะ อากาศไม่ปลอดโปร่งเลย เมฆก็นู่น ทำท่าจะตกก็ไม่ตก โอเคจ้า พี่ๆเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ฝาก เจ้า ต้น ก้ามปูหลุด หรือว่า ปีกแมลงสาบนะคะ ลักษณะปีกเขาก็จะเหมือนแมลงสาบเนาะเขาก็ใจตั้งชื่อเนาะ นี่แหละค่ะ ที่ก้ามปูหลุดก็เพราะว่าเขาหลุดง่ายเนาะ หลุดปุ๊บ พอหลุดตรงข้อนี่ก็ไปเกิดใหม่ได้ละ ร่วงไปก็งอกรากแล้วเนี่ย ง่ายมาก นี่ หลุดก็งอกได้ละ นะคะ พี่ๆเพื่อนๆฝากไว้เท่านี้นะคะ คลิปจะยาวเกินไปขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ กับ ต้นไม้สวยๆ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ